สวัสดีครับพี่น้อง มาครับวันนี้ มาตามสัญญาครับวันนี้มา ตะเวนอยู่ครับนี่ อยู่ที่อู่ร้อยการช่างครับ จังหวัดร้อยเอ็ดเฮาครับ วันนี้พามาเบิ่ง ทางด้าน รถลำโพงไฮดรอลิกคันที่สองครับ ตอนนี้ก็ จะเห็นว่า เริ่มเป็นเข่าโค้งนะครับขึ้นโค้งกระบะ ใกล้จะเรียบร้อยแล้ว นะครับ มานั่งชี้ไปเถอะบุ จะจะขางวะนี่ นี่ครับพี่น้องครับ ข้างคางก็จะเป็นเหล็กเสา เหล็กเสาหน้าแปดนะครับนี่ ฝั่งละสามต้นครับ นี่ครับ เสากลาง เพื่อ เสริมความแข็งแรง นะครับ ฝาข้างมันจังสิบ่ดุ้ม บ่พับเขานะครับ นี่ก็จะเป็น ประตูนะครับ ประตูเข้าไปด้านในครับ เหล็กเสานี่ครับหนึ่ง สอง สามต้นนะครับ ฝั่งละสามต้น ต้องมีเสาครับพี่น้องถ้า เฮ็ดเป็นกระบะเป็นตู้แบบนี้นะครับ มันจังสิแข็งแรงมันจังสิบ่เป๋ซ้ายเป๋ขวา เพราะว่า รถเฮามันก็ เคลื่อนที่นะครับบ่ได้ บ่ได้อยู่นิ่งๆนะครับ เผลอๆสร้างร้อยว่า อาจจะบ่ได้มีเหล็กที่ว่าเสียบ เสียบไอ้สลักด้านบนครับต้องเบิ่งหลังจากที่ ติดฝาข้างแผ่นข้างไปเรียบร้อยแล้ว ต้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่า ความแข็งแรงมันสิอยู่ สิเป็นตาได้ใส่บ่นะครับ เราก็สิลดขั้นตอน ตรงนั้นลงไปอีก นะครับ อันนี้ก็ ยังบ่ทันได้ ติดตั้งลำโพงนะครับเพราะว่า ยังเอาออกไปก็ยังบ่ได้มี สถานที่นะครับ ทีมสร้างเราก็ พากันขึ้นโครงกระบะนี่ครับ โครงเหล็กเสา เป็นเหล็กล่างมาติด ในแล้วก็ เหล็กกล่อง ประกบข้างแล่นเข้าไปอีกนะครับ เพิ่มความกว้าง เพราะว่าขนาดลำโพงเรามันบังคับนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ ช่องว่าง บ่หลายเลยครับพี่น้อง ลำโพงขนาดลำโพงเรามัน บังคับนะครับ ก็เลยต้องได้ เสริมความกว้างออกมานี่ครับ เอ้า ฝั่งนี้ก็มีประตูอีกแล้วนี่โอ้ประตูทั้งสองฝั่งเลยครับพี่น้อง มีประตูทั้งสองด้านเลย ทางเราก็ ครับก็ ยึดเดี๋ยวทาง ทางเชื่อมก็สิมาไล่เชื่อมอีกทีหนึงนะครับ ถ้าว่ายึดได้ตำแหน่งเบิดซุหม้องแล้ว พวกเหล็กค้ำนี่ก็ต้องยึดไว้นะครับพี่น้อง ต้องยึดไว้ทุกหม้อง เพื่อเวลาเราไล่เชื่อมตี เหล็กมันจะบ่ดุ้งนะครับ มันจะ บ่หนีออกจากตำแหน่งที่เรายึดไว้ เราต้องเอาเหล็กค้ำยันไว้เบิดดึงไว้เบิดนะครับ หม้องนี้ก็ ที่กำลังขึ้นออกมานี่นะครับ ที่เป็นเหล็กอ่าก็น่าจะเป็น ประตูท้ายนะครับ ฝาปิดท้าย เป็น เป็นบานน้อย แล้วก็จั่งค่อยสิเป็นบานใหญ่ปิดเข้าไปท้ายอีกนะครับ เพราะว่า ถ้าจะเฮ็ดเป็น บานเดียวเลยมัน มันบ่ได้นะครับ จังหวะมันบ่ให้ ก็เลยต้อง เฮ็ดเป็นบานน้อย พับมาแล้วก็ปิดบานใหญ่เข้าไปหากัน เป็นสองพับครับ เว้ย พี่ไปซื้อ ครับระวัง เยี่ยมสาวกำลัง ดันแต่เมียมันมีแบตปะ เสียงมันรบกวนนี่ สูงไงครับ เป็นตา มันคงแข็งแรงบ่ครับพี่น้อง นี่ครับเพื่อ เวลาพับเก็บลงมาแล้วก็จะประมาณนี้ครับ พับที่ว่าพับได้ก็ จะลงไป อยู่ในกระบะพอดีนะครับ วันนี้ทาง สร้างลอยเราก็ต้อง วางแผนงานนะครับก็คือ ทีมงาน ขึ้นโค้งกระบะ คันนี้เรียบร้อย ก็จะสลับสับเปลี่ยนนะครับ เอาทีมงานชุดนี้ ไปขึ้นกระบะอีกคันพุ่น แล้ว ก็จะเอาคันนี้ออกไปติดตั้งลำโพง ทางทีมงาน ขึ้นลำโพงก็สิ เอาคันนี้ไป ดำเนินการติดตั้งครับเพราะว่า เรา รู้จักจุด ทีมสร้างเรารู้จักตำแหน่ง ว่าเราต้องเตรียมจุดใดจุดใด ที่จะเชื่อมตัดออกแบบแบบใดนะครับตู้ลำโพง การแพ็คตู้หรือว่าการขึ้นกระบะนี่คือกันนะครับ ขั้นสองก็สิเริ่มง่ายขึ้นเพราะว่าเรา รู้จัก จุดตำแหน่งต่างๆแล้ว งานเราก็สิคืบหน้าเร็วขึ้นนะครับ มื้อนี้ก็ ไล่ ออกแบบขึ้น เรียบร้อยก็ เดี๋ยวช่างเชื่อมก็สิมาไล่เชื่อมนะครับ อันนี้ ช่างร้อยก็ว่าน่าจะเป็นการ น่าจะเอาแผ่นเหล็กนะครับ แผ่นเหล็กแล้วก็ เชื่อมเลยครับพี่น้อง เพราะว่าเครื่องเชื่อมเรามันก็ สามารถเชื่อมเหล็กบางได้ดีอยู่แล้วนะครับ แผ่นข้าง เราก็สิเชื่อมยึดกันก็สิ เพิ่มความแข็งแรงขึ้นไปอีก ก็สิลด พวกเสียงนะครับ ที่ว่า มันจะถากหรือว่ามันจะเสียเวลา อ่า เปิดเครื่องเสียงนะครับ พอเราเชื่อมติดไว้ มันก็จะ ลดปัญหาหม้องนี้ไปครับ ตามที่ เคยเฮ็ดมานะครับ เราใส่ ยิงรีเบต แล้วก็ ใส่ซิลิโคนเข้าไปมันก็ ช่วยได้ ในระดับหนึ่งครับ แต่ใหม่ใหม่ก็ได้อยู่ครับ แต่ว่า ระยะเวลาการใช้งานโดนไป ถูกความร้อนความหยังซิลิโคนมันก็บ่อยู่ดอกครับ หลุดออกคือเก่า เราก็เลย ลดปัญหาว่า ตัดปัญหาออกไปคือว่า ใช้แผ่นเหล็กเชื่อมเอาเลยนะครับ เพื่อมันก็สิเป็นการเพิ่มความแข็งแรงของโครงสร้างเราอีกนะครับ เพราะว่าแผ่นเหล็กก็ ถ้าเราเชื่อมเนี่ยมันเป็นช่องว่าง มันก็จ้อกันอยู่ เราก็คือจั่งเราปูพื้นนี่ล่ะครับ บ่ดุ้งบ่หยังก็สิเพิ่ม เพิ่มเติมเพิ่มความแข็งแรงขึ้นไปอีกนะครับ เยี่ยมขึ้นเนี่ย ว่าพี่น้องมันขึ้นไปเบิ่งด้านบนนี่ นี่ครับ ต้องยึดไว้เบิดครับ เพื่อเวลาเราไล่เชื่อมเต็มนี่ มันจะบ่เสียศูนย์นะครับ นี่ครับพี่น้อง กระบอกไฮดรอลิกเรา เข้าสุดนะครับ เวลา ลงพื้นสุดก็เข้าสุด เวลายกขึ้นก็ตั้งฉากก็ออกสุดพอดีนะครับ เสาทัดชุดลำโพงเรา เบิ่งแล้ว สวยงามครับพี่น้อง เหล็กก็หนาเดะครับเหล็กเสานี่ก็หนาแปด ว่ามันสิหนา สามสี่มิลอยู่บ่ครับ เหล็กเสาข้างกระบะ ทีมสร้างเขาก็ กำลังสิเลิกงานแล้วครับ ยังเอากระบะออกบ่ โอเค ไปไป ขี่ไปก็ตกดำให้มันหงายท้องรถ เออ นี่ครับพี่น้อง ทางด้าน ขั้นที่ติดตั้งลำโพงแล้ว นี่ครับที่ผมว่า อ่าขนาดของตู้มันบังคับนะครับพี่น้องเบิ่ง เร่งเบิ่งครับ มันจะเบียดพอดีนะครับ ลำโพงมันกว้าง ที่สุดแล้วครับนี่เอาเขาได้ <laughs> ชิดกันที่สุดแล้วมันก็ได้ประมาณนี้ครับเราก็ต้องเพิ่ม ความกว้างของกระบะออกมานะครับ นี่ก็จะเป็น เลื่อนเข้ามาก็จะเป็นกรล็อกครับ ล็อกตู้เข้าหากัน นะครับ หาอย่างนั้น ตรงนี้ก็จะเป็น กรล็อกด้านหลังนะครับเวลาเขาเปิดออก เวลาเขาเปิดออกเขาก็จะเอามาล็อก เข้าตรงนี้เลยนะครับเพาะปั๊บ ก็อยู่เลยนะครับเขาก็ว่างลงพื้นเลย อ่า มามาสั่งครับ เอ้า สั่งหน่อยแม่งเดี๋ยวนี่ มาปลดออกกันนะ
ว่าแต่เขาสร้างมัน
เออสร้างกับหัวเตียกแล้ว เปล่าไร เอาตัวทางนี้ออกก็ได้ อ๋อสาธิตให้พี่น้องมันกันนะมันสิล็อกแบบใดนี่ นี่ครับ เปิดออกมา ใส่
ครับ
ใส่ก่อน เอ๊บ จริงๆเลยครับพี่น้อง ดึงกะ พอมีนี่ทางคุณเอาความ บานพับนี่ก็ตัวใหญ่อยู่เลยครับพี่น้อง สี่ตัวนี่บ่ขาดหรอกครับ อยู่อยู่ครับเพราะว่า เวลาใส่งานเราก็วางลงตั้งพื้นอยู่แล้วนะครับ บานพับเราก็จะบ่ได้รับ น้ำหนัก หลายจนเกินไปอยู่แล้ว
บนล็อกก็ได้
หืม
บนล็อกไหมครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว เบิ่ง ไปท้ายพี่น้องเบื้องหน้าเต็มๆก็ รถหลายครับ <laughs> รถอยู่ อู่เฮาก็ นี่ครับ คันนี้ก็ เฮ็ด รายละเอียดตรงกวนล็อกกวน ยึดต่างๆแล้วก็ จะพับเก็บเข้าไปก็จะขึ้น กระบะคือคันนั้นล่ะครับ นี่ครับน้อง บอกสุด บอกให้ลีเข้า คนสี มาทางเรียบร้อยแล้ว มามาบัดนี้มาเก็บมาเก็บ เอาพับเขา จับ หาหยังตัวนั้น เดี๋ยวสิบอก เอาพับก่อนนี่ ต้องมีคนเอาไปตัวจังสิ เสียงกลางเขานะครับเวลาเก็บก็ จะเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมา ว่าง หลังตู้ นะครับ ก็จะเงียบพับ พับพัดลงนะครับ พับเลยครับพับเลยครับ สบายครับนิ่มๆเลยครับ มันคงแข็งแรง ขอโทษเอาเปียกมันก็เฮ็ดเป็นอยู่บ่ ใส่ล็อก มันเลยบ่ครับ เอาไป ให้แม่ก็สิยากจังน้อยครับ ทางนี้มันค่อยแล้ว เอา ล็อกปุ๊บ เอากับพับเก็บนอนลงไปเลยครับ เดี๋ยวเมื่อ แล้วเสร็จ ก็จังสิ ถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับว่าการติดตั้ง ขั้นตอนการติดตั้งขั้นตอนการจัดเก็บครับ สะดวกสบายครับ โอเคครับผม วันนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ